มาแล้วเสื้อตะกร้อลีกรุ่น limited ปีนี้มาในโทนสีชมพูน้ำเงิน เนื้อผ้านุ่มสวมใส่สบาย สะกดทุกสายตาที่เดินผ่าน สไตล์ cool cool แฟนคลับที่สนใจสามารถจับจองเป็นเจ้าของได้ ที่เพจเซปักตะกร้อหรือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยครับ รีบๆหน่อยนะจ๊ะ ของมีจำนวนจำกัด ใครได้สวมใส่ รับรองฮิตติดกระแสแน่
ครับก็มาต่อคู่ที่สองนะฮะการชำแหละนะฮะคู่นี้ก็เป็นคู่การแข่งขันในวันเสาร์นะครับเวลาห้าโมงตรงครับเป็นคู่ระหว่างแพร่นะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมสิงห์บูรพาชลบุรีนะครับซึ่งแพร่ตอนนี้อยู่อันดับที่สามแล้วก็ชลบุรีอยู่อันดับที่หกครับก็จะแข่งขันขันที่ยิมเนเซียมเนี่ยโรงเรียนสาธิตเทศบาลบ้านเชตวันนะครับถ่ายทอดสดทางช่อง
ครับ อืม ครับ อืม เพจเซปักตะกร้อโดยพี่สาครเรียบร้อยเรไรจะไปเยือนอีกแล้วอืม
นั่นเอง นี่อะไร ถูกต้องฮะยังไงฝากด้วยนะครับ
อืมโอ
<laughs> ฝากแฟนคลับด้วยนะจ๊ะ
้ <laughs> เป็นไง
จะไปกินข้าวซอยอืมใช่เขาบอกข้าวซอยที่ที่แพร่อร่อยมาก
ข้าวซอยค่ะ อ๋อ ซอยเท่าไหร่
ฮะซอยเท่าไหร่ไม่รู้
ฮะ ซอยเท่าไหร่ซอยสองซอยสามซอยสี่
ซอยยิกยิก
<laughs> ไม่ชอบนะเราเนี่ย <laughs> อ่าข้าวซอยเขาอร่อยอยู่แล้ว
นี่แม่ อร่อยอร่อยจริงอืมพี่ก็ชอบใช่ไหมอืม
ผมชอบนะ ข้าวซอยไก่ข้าวซอยหมูข้าวซอยเนื้อ
ถูกต้องอืมอาหารเหนือเนี่ยผมชอบข้าวซอยอืม
อืม อืม ใช่
พูดแล้วแหม
นะอยากกินอีกเลย
อยากกินเลย
น้ำอะไรนะ อะไรกันมีแกงเลยก็แกงฮังเลเหรอ
ไอ แกงฮังเลแกงฮังเลนี้พี่พี่กอบคิดว่าเป็นไงเป็นแกงฮังเลคล้ายๆเหมือนกับภาคกลางหรอมะคือก็คือ
เออ
ไอ้ มัสมั่น
อ๋อ
อ่าใช่ไหมอ่าอืมโอเค
อร่อยอร่อยนะผมชอบหมดอาหารเหนือกินได้หมดเลยนะครับอืม
แล้วคนละ
นะฮะ
คนละ
คนไม่ได้ครับคนไม่ไม่ได้เลยอ่ะเข้าเรื่อง
อ่ะแม่เดี๋ยวจะนอกเรื่องไปนะครับแหม
<laughs> คนไม่ได้ ครับ คู่นี้ ก็ถือว่าเป็นเกมที่มีความหมาย
อืม
สำหรับแพร่
แพ้
นะคือถ้าดูจากสถานการณ์จากทางทฤษฎีนี่แพร่ยังมีโอกาสที่จะได้ลุ้นแชมป์
ลุ้นแชมป์
ลุ้นแชมป์อยู่นะอาจจะยากแพร่สถานการณ์มีอยู่มีตัวนี้มีอยู่สิบเอ็ดคะแนน
อืม
ถ้าชนะหมดก็จะมีอยู่สิบเก้า สิบเก้าคะแนนเนี่ยแพร่จะเป็นแชมป์ได้ก็คือสองทีมทั้งอำนาจเจริญแล้วก็กับทางสุพรรณบุรีนี่ต้องมีแต้มน้อยกว่า
อืมแต่ซึ่งดูแล้วเนี่ย
อ่า ใช่
ความเป็นไปได้นี่ มันริบหรี่นิดนึงแต่ผม
อืม ใช่
ในในส่วนตัวผมนะแพทย์น่าจะลุ้น
ใช่
รองแชมป์อ่ะ
อ่าอันนั้นอันนั้น
อืมเขาจะลุ้นรองแชมป์อ่ะ
ใช่อันนั้นคือโอกาสในความไม่ได้แต่ว่าทางทฤษฎี
อ่า
เมื่อสงครามยังไม่จบเนี่ยนะครับแพร่ยังมีโอกาสได้ลุ้นแชมป์อยู่เพราะว่า
ใช่ โอกาสนะครับ เป็นไปได้เป็นไปได้
มันยังเหลืออีกตั้งสี่ห้าเกมเกิดว่า
สี่นัดอ่า
สองทีมข้างบนหัวแถวเนี่ยฟอร์มหลุดมาเนี่ยแพร่ เป็นตาอยู่เข้าป้ายได้ก็เป็นก็เป็นไปได้นะครับอ่ะ
อืม ถูก ใช่ครับ
มาดูว่าผลงานล่าสุดแพร่เนี่ย ไปเยือนหนองคาย นะครับเอาชนะมาได้สองต่อศูนย์ทีม
อืมใช่ถูกต้องนี่แหละ
ใช่ไหมฮะ นี่ เอาชนะสองต่อศูนย์ทีมนะครับ
อืม
แล้วก็ส่วนทางด้านของชลบุรี
ครับ
ชลบุรีไงพี่
ชลบุรีก็แพ้ให้กับอำนาจเจริญ สองศูนย์ เหมือนกัน
เล่นในบ้าน
เล่นในบ้านโอ้โหนี่ไง
ครับ
ที่เราวิเคราะห์ไปเมื่อคู่คู่แรกอือ
ใช่นะครับผลงานที่เจอกันนัดแรก
ก็แพ้ชนะชลบุรี
สองศูนย์ใช่ไหม
สองศูนย์ ใช่
โอ้ถือว่าแพร่ถือว่าฟอร์มดีนะ
คือดูแล้วเนี่ยชลบุรีนี่ จะใกล้จะจบฤดูกาลแล้วเนี่ยยังไม่สามารถจะเอาชนะได้เลย
อืม
นะ
คืออาวุธหนักยังไม่มีเท่าไหร่
โดยเฉพาะ แหมเสียดายน้องต้น
นรินทร์
น้องต้นข้าวอ่ะนรินทร์ชูชลา
ฟอร์ม อืม
ฟอร์มไม่ไม่เขาเรียกอะไรไม่
ครับ ไม่คงเส้นคงวาอ่ายังเป็นยังขึ้นขึ้นลงลงเป็นกราฟขึ้นขึ้นลงลงเป็นคลื่นอยู่นะ
เออ คือลงแล้วแบบ อืม
ถ้าพุ่งพุ่งตลอดเนี่ย
ขนาดให้น้ำให้อะไรแล้วดินก็แล้วนะต่างๆนี่
อ่าช่วงนี้ฝนดีด้วยนะ
ฝนดีด้วยอากาศ <laughs> น้ำท่วมใช่
อาจจะฝนเยอะไป นะครับ <laughs> อ่ะอย่างที่บอกคือเกมเนี้ยถ้า ดูฟอร์มล่าสุดเนี่ยแพร่ค่อนข้างถือว่าใช้ได้เลย
ดีกว่าแล้ว
ดีกว่าเป็นไงพุทธิพงศ์เป็นไงพุทธิพงศ์
โอ้พี่นัดที่ผ่านมานี่ อาการบาดเจ็บเขาเต็มร้อยแล้วหายแล้วทุกอย่างเกมเสิร์ฟ
หาย อาการบาดเจ็บเต็มร้อยหรือว่าความฟิตเต็มร้อย
ความฟิตด้วยอ่าความฟิตด้วยแล้วเต็มร้อยเสิร์ฟดีโอ้โหเข้าป้ายเลยเอาเสิร์ฟแบบว่าหายเลยเสิร์ฟหายเสิร์ฟหายอืม
อ๋อ ครับ เออ ครับ อืม อ่ะ และทางด้านของชลบุรีเองเนี่ยกับ แพร่ถ้าเทียบฟอร์มนะ
อืม
ผมว่าแพร่เนี่ยดีกว่าแล้วก็ถ้าเทียบตำแหน่งต่อตำแหน่งอะพี่อ่ะแบ็ค
พี่เป็นไง
แบ็ค
แบ็คเนี่ยยังไง
เอาเจ้าบ้านก่อนเลยเจ้าบ้านมีใครบ้างอ่ะ
พุทธิพงษ์ภักดีต้นนะฮะแล้วก็จะมี
ครับ
พงศธรพงศ์อุทาเจ้าต๋องเสือโหยแล้วก็
ครับ อืม
ธนวัฒน์ชุ่มเสนา
อืม
สามคนนี้หลักๆนะ
ใช่
ว่าโอเคเนี่ยน่าจะ ด้านหลังแดนเสิร์ฟของของฝั่งเจ้าบ้านเนี่ยแพร่พญาไก่ฟ้าเนี่ย เหนือกว่าดีกว่า
ดีกว่าดีกว่า ฝั่งชลบุรีมีใครอ่ะมีกฤษดาดาวสานะครับ
นะ อืม
ทั้งทางด้านของ นรินทร์ชูสลาหรือว่าพิสิทธิ์ศรีวงเบ้าเนี่ย
ชูชลา
นัดที่แล้วนี่ฟอร์มไม่ไม่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
โดยเฉพาะ
กฤษดาดาวสาก็ยังไม่ได้
กฤษดาเนาสาเนี่ยจริงๆชื่อเดียวกับน้องแจ๊บนะกฤษดาสังวังเนี่ยแต่เกมเสิร์ฟนี่ ยังไม่
ยังไม่เท่าไหร่ใช่ไหม
อืม
ยังไม่ยังไม่เปรี้ยงเท่าไหร่
คือเสริมยังไม่หายอ่ะ
อืม
อืม
ยังทำลายเกมรับคู่ต่อสู้ไม่ได้หรือว่ายังเสิร์ฟกินแต้ม
ถูกต้องเลย อืม
ไม่ได้นะครับ อันนี้คือเป็นรองแน่นอนเป็นรองเจ้าเจ้าเจ้าบ้านแพร่เลยนะฮะแล้วก็คู่หน้าถ้าเทียบคู่หน้าเนี่ยโอ้โหผมว่าเจ้าบ้านนี่ชัดเจนเลยนะ
โอ้โห เป็นรองเยอะเลยนะ ชัดเจนไม่ว่าจะเป็นใครกล้วยท่วมโรคแสนใจดาวเรืองแล้วก็จะ
ก็ชัดเจนอีกเหนือกว่า อ่า สถิตสุดสัง
สถิตสุดสังนะฮะ
ใช่
แล้วจะมีใครอีกคู่หนึ่งก็จะเป็นจักริสิงห์ของอาจ
ครับ
พิพัฒน์บัวชัยสุวพงศ์
ใช่มีอลงกรณ์อีก
อืม อลงกรณ์เรากลางเจ้าอู
ที่ อ่าความเก่าของเขาก็ยังถือว่าช่วยได้เยอะ
แน่น
แต่ว่าทางชลบุรีเองทั้งพายุสั่งน้อยทั้งสุริยนต์กุลพิมล
อืม
หรือว่ารัตนาสังศรีธินกรวงศาเวียงนี่ เกมในหน้าตาข่ายของชลบุรีนัดที่แล้วเป็นไงพี่
หลุดเยอะ
หลุดเยอะนะ
ใช่ผมดูแล้วแล้ว
อืม
เกมที่จะได้แต้มทำไม่ได้อะ
อืม
การการฟาดตรงหน้าตาข่ายที่พี่กอกว่าเนี่ย
ครับ
คือทำไม่ได้เป็นเพราะอะไร
ครับ อืม ไป
มันเหมือนกับว่า อืม ใช่ใช่
ความแน่นอนเนี่ย
อืม
มันยัง น่าเสียดายนะบางจังหวะมันต้องได้
แต้มแต่ทำไม่ได้
นะครับน่าเสียดาย
ชนสิงสิงห์บูรพาจ๋าอือหือ
เออนะครับทำให้ ดูแล้วเนี่ยโอกาสที่จะ บุกไปแบ่งแต้มแพร่หรือว่าพญาไก่ฟ้าเนี่ยผมว่ายากมาก
ยากใช่ไหม
คือยากเลยล่ะ
เพราะว่าทางแพร่เนี่ยได้ข่าวมานะพญาไก่ฟ้านี่ต้อนรับอย่างดีเลย
อืม เหรอ
สิงห์บูรพามาเลยจ้าเดี๋ยวจะขอ
อืม <laughs> ครับเกมนี้เล่นในบ้านแล้วก็สภาพทีมของพญาไก่ฟ้าก็ถือว่าสมบูรณ์มาก
สมบูรณ์กว่า
พุทธิพงษ์ภักดีก็น่าจะฟิตละนะวรรณมิตรพรหมดีก็ไม่น่าจะมีปัญหา
อืม
ทั้งพงศธรทั้งธนวัฒน์ชุ่มเสนานี่
อืม
โอ้ ผมว่าอาจจะเกมนี้น่าจะขาดเพอเพอแพ้นี่ใส่
ดูแล้วแบบ คือไม่กดดันดีกว่าถ้าเจอนี้แล้วฝั่งของชลบุรีที่บุกไปเนี่ย
อืม อืม
โดยเฉพาะตัวเตะของเอ่อฝั่งของชลบุรีที่มีเจ้าปลายสุริยนต์กุลพิมลใช่ไหม
อืม ครับ
ซึ่ง เหมือนจะดีนะแต่ทำไม่ได้อะ
อืม ครับอืม
ปลายก็หลุดเหมือนกันหน้าตาข่ายเหมือนกันนะอืม
อืม อืม และ อีกอย่างตอนนี้เป้าหมายของทางแพร่เองเนี่ยผมมองว่าแชมป์เนี่ยเขาคงอาจจะไม่ไม่ไม่
ไม่ได้หวังถึงขนาดนั้นแต่ผมว่าที่สองที่สอง
ไม่ได้หวังแล้วล่ะไม่ได้หวังไม่ได้หวังเยอะ เขาเออเป้าหมายหลักเนี่ยผมว่าตอนนี้น่าจะ
ต้องเบียดกับอำนาจเจริญ
ขยับลงมาอยู่ที่อันดับสองละ
อืม
ก็คือลุ้นแชมป์ไอ้ลุ้นอันดับสองกับทางด้านของอำนาจเจริญน่าจะง่ายกว่า
อืม
เพราะว่าแต้มเนี่ยเป็นรองทางสุพรรณเยอะ
ใช่
เป็นเยอะบางคนว่าเฮ้ยมันก็แค่นิดเดียวไอ้นิดเดียวนี่แหละเพราะว่าแค่เสมอยังยากเลยนะครับอืม
ใช่ แล้วพี่รู้ไหมว่านัดสำคัญของเขาที่จะต้องเจอคือสัปดาห์ที่สิบสองนะฮะ
อืม
รู้สึกจะเป็นวันเสาร์ที่หกสิงหาแพร่ เจอกับอำนาจเจริญ
อืม
นี่แหละนี่แหละนี่แหละ
อืม มันจะกลายเป็นไปตัดแต้มมันเอง
อืม ใช่
นะครับถ้าแพ้ได้เนี่ย
โอ้โหที่สองเลยนะ
ก็ได้ลุ้นเลย
ได้ลุ้นเลยนะ
ใช่
อืม
นะครับซึ่งถ้าถ้าแพ้ชนะนี่สุพรรณนี่ก็ละล้าเลย
นั่นแหละอืม
นะครับหรือว่าถ้าอำนาจชนะแพ้แพ้นี่ก็คงจะละล้าได้ไม่ไม่ไม่เท่าไหร่
ใช่เพราะนัดนี้แพ้ก็เหลืออีกสี่นัด อืมสี่นัดอืม
ใช่ถ้าผ่านเกมนี้ไปนะครับ
พอๆกับอำนาจเจริญ
อืมอ่ะ
อืม
ซึ่งทางโค้ชทวีปหลักไตเองเขาก็บอกแล้วว่าเป้าหมายเนี่ยคืออ่าเปลี่ยนเวนิดนึง
อืม
มาลุ้นอันดับสองน่าจะ ง่ายกว่านะครับแต่ถ้าแชมป์เนี่ยก็ยังไม่ทิ้ง
ถูก ไม่ทิ้ง
ถ้าเป็นไปได้ก็ยังอยากจะลุ้นอยู่เหมือนกันแต่ว่าผ่าน
ก็คือ
ถ้าผ่านเกมนี้ผ่านเกมนี้ไปได้ผลผลของเกมเนี้ยถ้าเสมอมาเนี่ยแพ้นี่ก็คือคงต้องเลิกกันแหละคงคงคง
อืม เลิกเลยอ่ะคง
คงต้องอ่าพอก่อนนะ
คงว่า อืมเรื่องแชมป์ใช่ไหมแต่เขาก็ลุ้นนะเขาลุ้นอะไรนะ
ไปลุ้นอันดับสองก่อน ลุ้นอะไร
ลุ้นให้สุพรรณนี่คืออะไร ไม่มีแต้ม
เออเขาก็เขาก็หวังอยู่
เออเขาแบบเหมือนกับตกหลุมอย่างเงี้ย
ตกหลุมอากาศอ่า
ตกหลุมอากาศเออก็ยากเหมือนกันนะฮะแม่
อ่า มอเตอร์ไซค์วิ่งไปตกหลุม
เออยากเพราะตอนนี้ช่วงนี้ช้างศึกคือตกมันอ่ะเอาง่ายๆ
ตกมันยังตกมันอยู่
ตกมันอยู่ฮะโอ้
ครับ
โห
ยากยากมากเหนื่อยฮะ
อืม
ใครที่จะบอกว่าเฮ้ยสุพรรณมันต้องมีมั่งแล้วนะ
เออต้องตกเหวบ้างเนี่ย
เออไม่สบายเจ็บไข้ได้ป่วยแต่ดูโอ้โห
โอ้
รู้สึกว่า
นาทีนี้นี่ต้องยกให้เขาเลยแหละผมว่านะ
นั่งกันเลย ปลัดโหนงนี่ก็อัดฉีดเหลือเกิน
โอ้โหแมตช์หนึ่งเอาง่ายๆเลยต่ำๆนะพี่
อ่า
ห้าหมื่น
ใช่
ห้าหมื่นนะโอ้โห
ไอ้ตัวนี้แหละมันทำให้นักกีฬานี่
พี่คิดดูสิห้าหมื่นห้าแมตช์เท่าไหร่
ใช่
อืม
ใช่ก็บอกว่าคือไอ้ตัวนี้แหละมันเหมือนเหมือนยาชูกำลังนะ
ใช่ไหม
นักกีฬาเนี่ยมันก็กูต้องไม่เจ็บกูต้องไม่ป่วยกูต้องไม่เป็นอะไร
ใช่ไหม
กูต้องเป็นตัวจริงลงให้ได้
จริงๆแล้วก็อยากจะย้ำนักกีฬานะฮะทุกทีมนะฮะว่าก็ใกล้ที่จะอีกไม่กี่แมตช์นะฮะก็ไงก็เรื่องรักษาสุขภาพร่างกายครับก็ต้องดูแลด้วยนะครับช่วงช่วงนี้โอ้โหโควิดมันก็จะ
เออ ครับ เออ ครับ อืม ยังอยู่
แหมมา ยัง ยังจะระบาดขึ้นมาอีกอีกครั้งหนึ่งฮะยังไงก็ระวังไว้ด้วยนะครับ
เออ ครับอ่ะ พี่ฟอร์มแล้วพี่พี่ว่ายังไงคู่นี้
อืม แพ้ ฟอร์มนี่เหนือกว่าชลบุรีนะฮะ
อืม
ทั้งสองทีมผมฟันธงเลยดีกว่าพี่กอก
อืม อืม
ผมคิดว่าแพ้เก็บสองแต้มในบ้านได้
อืมอ่ะผมก็เหมือนกันครับเพราะว่าดูเทียบผู้เล่นแล้วเนี่ยแล้วก็เทียบฟอร์มแล้วเนี่ยยังไงผมว่าแพ้เกมนี้ สองศูนย์ ครับ และสำหรับสัปดาห์นี้นะครับก็ยังมีกิจกรรม
ให้ร่วมสนุกอืม
สนุกสนุก สำหรับแฟนๆเหมือนเดิมนะครับ
เหมือนเดิมครับ
ทายผลการแข่งขันเข้ามาได้ทั้งสามคู่
อืม
ถ้าใครทายถูกหมด
อืม
นะครับก็จะ
จะได้รับเสื้อ
เหมือนเดิม
ตะกร้อลีนะครับคอกลมนะครับแบบพี่กอกนี่ฮะจะเป็นคอกลมนะครับอืม
ใช่ อืมนะฮะทายผลกันเข้ามานะครับใต้คลิป
คอมใต้คลิปในเรื่องของช่วงชำแหละใช่ไหมอืมชำแหละในวันศุกร์ที่
อืม ใช่ นะครับ อืม
จะ on air ใช่ไหม
ใช่นะครับก็ผลการแข่งขันจะเป็นอย่างไรถ้าใคร
สามคู่
ถูกแล้วก็จะมีของรางวัลมอบให้ก็อย่าลืมนะครับชมการแข่งขันแล้วก็ร่วมสนุกกันได้
ครับ